สวัสดีครับ ผมก้องท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการดูเหรียญหลวงพ่อคูณปี หนึ่งเจ็ด เบื้องต้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้มีการสร้างด้วยกันนะครับ สองเนื้อก็คือเนื้อทองแดงและเนื้อนวะ ออกปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ครับ สำหรับคู่นี้เป็นเนื้อทองแดงทั้งคู่ครับ เรามาดูกันครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ ลักษณะหน้าตาหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับองค์นี้มีจานและก็ ต่อโค้ดครับผม ขอบข้างจะเป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาซูม องค์นี้เป็นบล็อกห้าแตกนะครับ บล็อกห้าแตกก็คือเลขห้ามีแตก เราจะซูมให้ดูกันนะครับ นี่ครับ เลขห้ามีเลขแตกก็เป็นหนึ่งในบล็อกหนึ่งในบล็อกนิยมของเขานะครับ นี่ครับ โพสที่ตอกด้านหน้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ปลทครับ เป็นตัวย่อของหลวงพ่อ ลักษณะใบหน้ามีความคมชัด ตัวหนังสือ นูนคมชัดครับ สำหรับตรงนี้เป็นจานเดิมนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราจะมาดูด้านหลังด้านหูเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการดูเหมือนกันนะครับ ครับ จะเป็นลักษณะนูนๆ แล้วก็มีเส้นเสี้ยนรัศมีทั่วเหรียญเลยครับ ลองสังเกตดูดีๆครับ จะเป็นลักษณะแบบมีเส้นวิ่งกระจายแผ่วๆนะครับ องค์นี้บล็อกห้าแตก ครับ ส่วนเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่ง จะสภาพหย่อนกว่านิดนึงนะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อก รู้สึกว่าจะเป็นบล็อกคูณขีดนะครับ เรามาลองมาดูกัน บล็อกคูณขีด อ่า คำว่าคูณมีขีดนะครับ เขาจะมีหลายบล็อกมากนะครับ รุ่นนี้มีเป็นสิบบล็อกเลยครับ ถ้าเป็นนิยมสุดก็คือบล็อกนวะครับ นี่ครับ ลักษณะเหมือนองค์ที่แล้วเลยครับ มีการต่อโค้ด นะครับ ตัวหนังสือหนังสือเหมือนกัน แล้วก็หน้าตาหลวงพ่อคมชัด อ่า ตรง ครับ มีความเป็นมิตินะครับ หูเหรียญลักษณะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังหูเหรียญนี่ครับ จะมีความนูนเหมือนองค์ที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งกระจายทั่วเหรียญด้านหลังเลยครับ จะเป็นเส้นแผ่วๆนะครับ นี่ครับ แผ่วๆบางๆทั่วเหรียญเลยครับ สำหรับองค์นี้เลขห้าไม่มีแตกนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกคูณขีด นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือ มีเส้นเสี้ยนวิ่งแผ่วๆทั่วเหรียญด้านหลังเลยครับ นะครับ อำเภอเมือง นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ จะเป็นเส้นวิ่งทั่วเหรียญ ลองซูมให้ชัดๆหน่อยครับ ครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ และผิวของโลหะเขามีอายุ เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะครับ ขอบตัดของรุ่นนี้นะครับ มีลักษณะเดียวนะครับ เป็นอย่างนี้ ลักษณะ หยาบๆหน่อยนะครับ เป็นลักษณะครึ่งใบครับ นี่ครับ ลักษณะครึ่งใบแบบในรูปเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัดครึ่งใบเป็นหยาบๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าดูง่ายนะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้ง อีกฝั่งหนึ่ง หยาบๆครึ่งใบ อันนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายครับ ครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้ หยาบๆ คือเส้นเขาไม่ละเอียดครับ จะเป็นเส้นแบบหยาบๆนิดนึง มีทั้งมีจานและไม่มีจานนะครับ รุ่นนี้ ครับ สร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นนิยมของท่านนะครับ รุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อคูณ ครับ ใครมีก็รับเช่านะครับ สวยๆก็หลักหมื่นต้นครับ สวยๆ เป็นหมื่นนะครับ ลองส่งมาดูในไลน์ได้ครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม